ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาลูกค้าไปดูที่แปลงหนึ่งนะคะเนื้อที่3ไร่นะ3ไร่กลมๆเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่บางนาตราดขาออกนะคะ ช่วง บางบ่อ บางบ่อ เลย เลยแบงก์กสิกรนะคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นแบงก์กสิกร ตอนนี้เรากำลัง วิ่ง ตรงไป <coughs> ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะตรงไปก็จะเป็นปั๊มปตท.นะ ตอนนี้ข้ามคลอง จะเป็นปั๊มปตท.เห็นไหมคะ ด้านหน้านี้จะเป็นปั๊มปตท.นะคะเนี่ย คลิปสดก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพูดผิดพูดถูก ด้านตรงนี้คืออะไรเนี่ย ตลาด จตุจักรบางพลี ให้ดูบรรยากาศจตุจักรบางพลี เขาเรียกอะไรนะนำไทยพลาซ่า นี่นะคะเลี้ยวตรงนี้เลยข้าวต้ม ซอยนี้ถนนคลองบางจากหมู่ที่5ร้านข้าวต้มทรงพลัง มากินข้าวต้มร้านนี้แล้วคงจะมี แรงทำงานสู้ต่อไป อันนี้เรา เลี้ยวเข้าซอยตรงร้านข้าวต้มทรงพลังเนาะ ดูสิ ว่ามันจะเข้าไปลึกขนาดไหน ทางเข้าก็กว้างขวาง การจราจรสะดวกสบายนี่สวนกับรถบัสเลย สบายมากคอนเทนเนอร์รถ6ล้อนี่เห็นไหมคะ ขวามือนี่ก็จะเป็น รถบัสรถคอนเทนเนอร์จะเป็นลานจอดน่าจะเป็น สถานที่ไว้ ให้เช่านะคะแล้วก็ ซ้ายมือนี่ซ้ายมือก็จะเป็น หอพัก นะหอพักเยอะนะ ช่วงนี้หอพักเยอะมากเอ้า เข้าเขตตำบลบางพลีน้อยเหรอชุมชนตำบลบางพลีน้อย ชุมชนตำบลบางพลีน้อยขวามือก็จะเป็น บ้านพักอาศัยบ้านพักให้เช่าบ้านเช่า เพราะย่านนี้ โรงงานเยอะอุตสาหกรรมเยอะ หนุ่มสาวโรงงาน ก็จะมาเช่าบ้านอยู่ที่นี่ นี่หอพักทั้งนั้นเลยคุณ ลูกค้าขา คุณลูกค้าขานี่ดูบรรยากาศนะอ้าวเข้าซอยมาแล้วล่ะ ซอยข้าวต้มทรงพลานี่ เลี้ยวมาเราขึ้นสะพานเลย ปุ๊บสะพาน ใหญ่โต ก็ถนนก็โอเคนะ น่าจะประมาณ 6 เมตรน่าจะได้ ถนนเนี่ยก็ การจราจรก็โอเคอยู่ ข้างๆนี่ถ้าผ่านมาก็จะเป็นหอพัก อีกแห่งหนึ่ง เราขับเลาะโค้งนะนี่ก็หอพัก หอพักนี่ถ้าเกิดใครมีที่บริเวณนี้ก็ทำหอพักให้เช่า สบายๆนะ อ้าวเข้ามาเจออะไรนะร้านอะไรนะมังกรเทพหมูกระทะเอาเลี้ยวโค้งเข้ามาเนี่ยเจอมังกรเทพหมูกระทะ ทีมงานเราก็กรุณาถ่ายให้ช้าๆค่อยๆแพนกล้องนะคะ ก็สะดวกสบาย ซอยเทศบาล6ซอยเทศบาล6หมู่6ตำบลบางพลีน้อย ตำบลบางพลีน้อย นี่เราเข้ามาก็ประมาณจากปากซอยก็น่าจะได้ประมาณ เกือบ2 กิโลแล้วล่ะ โอ้หอพักเยอะมาก อ่ะขึ้นสะพานขึ้นสะพาน อันนี้พอเราขึ้นสะพานที่2นะลูกค้า ขึ้นสะพานที่2คุณลูกค้าจะเห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นธุรกิจบ้านพักบ้านเช่า ด้านขวาก็จะเป็นลาน จอดรถ6 ล้อ เป็นไงคะเนี่ยหจก SV ขนส่ง เยอะแยะเลย ด้านขวาอีก บริษัทขนส่ง ด้านหน้าคืออะไรเอ่ย ด้านหน้า นี่ก็หอพักเหมือนกัน หอพักซอยขับเลยไปถึงเทศบาล ซอยเทศบาล11โอ้โหทางสะดวกสบายมากเลยคุณลูกค้า เนาะไม่ต้องกังวลแล้วเรื่องทาง เจริญค่ะนี่ด้านซ้ายนี่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานเภสัชกรรม แต่อ่านไม่ทัน 2-3 โลเข้ามาประมาณ 3 กิโลแล้วค่ะ พอเลยมาตรงนี้ก็จะเป็น เป็นชาวบ้านละเป็นทุ่งนาละทำเกษตรผสมผสานอะไรได้เลย อากาศดีค่ะอากาศดี ขึ้นสะพานที่3นะคะนี่ บริเวณนี้คือ นับจากสะพานมานี่เป็นสะพานที่3สังเกตง่ายๆช่วงสะพานท้ายๆเนี่ยมันจะเป็นทุ่งนา วิวสวยไหมคะ วิวสวยนะคะลูกค้า มีป้ายตรงไปเกาะแก้วนะคะ วิ่งตรงไปซอยเทศบาล1หมู่7เมื่อกี้เราหมู่6อันนี้เราเปลี่ยนหมู่นะคะหมู่7ละ ให้ชมวิวข้างทาง เดี๋ยวเปิดกระจกให้ชมวิวข้างทาง ตากล้องก็ ทีมงานก็หน้าตาแบบว่า เจอแดดไม่ได้ สวยไหมคะนี่ เข้ามาบริเวณข้างในด้านในก็คือจะเป็น เริ่มเป็นบรรยากาศที่เป็น กลิ่นไอของ ชาวบ้านแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวขวาเสร็จแล้วถึงป้าย อะไรนะคะเนี่ย เราจะมาเลี้ยวกันเข้าซอยเทศบาล2หมู่7บ้านวัดเกาะแก้ว วัดเกาะแก้วนะคะนี่เข้าวัดเกาะแก้ว สะพานสูงจัง ผ่านวัดเกาะแก้วนะคะเนี่ย โรงเรียนวัดเกาะแก้ว พูดง่ายๆวิ่งอ้อมมา หลังวัดเลย ถนนพญานาคราช อุ้ย ขึ้นสะพาน <coughs> ขึ้นสะพานมาอีกนิดนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลี้ยวซ้ายตรงบ้านชาวบ้านเนี่ย ป้ายอะไรเอ่ย เลี้ยวซ้ายตรงป้าย โครงการก่อสร้างของเขตเทศบาลตำบลบางพลีน้อย สวยจัง บรรยากาศท้องทุ่ง โอเค ถึงแล้วค่ะ ก็จะมีสองฝั่งนะซ้ายมือกับขวามือนะคะ ที่ดินเราน่าจะเป็น ซ้ายมือ เดี๋ยวลงไปดูกันนะคะ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย